สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพชรค่ะ เพชรเพิ่งทำข้าวผัดเสร็จนะคะ หน้าตาดูดีเลย แต่รสชาติไม่รู้ การทำข้าวผัดจานนี้ของเพชรดูได้ที่ไลฟ์สดค่ะ เพชรเพิ่งไลฟ์สดทำข้าวผัดไป หัวข้อ เดี๋ยว หัวข้อของไลฟ์สดนะคะ ก็จะเป็นหัวข้อที่ว่า คนเรามีรองเท้าได้กี่คู่กันนะคะสำหรับหนึ่งคน แล้วเพชรก็ทำข้าวผัดในไลฟ์สดหัวข้อนี้ด้วยค่ะ มาค่ะคำแรกลองชิมกัน ว่า ข้าวผัดของเพชรที่ทำแบบคนไลฟ์สดช่วยปรุงนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง มาดามวิ่งค่ะ Channel ช่วยเพชรปรุงขณะที่เพชรไลฟ์สดนะคะ ลองดูกันค่ะ หอมต้นหอมหอมกระเทียม ต้นหอมต้นใหญ่กลิ่นแรงมาก ต้นหอมต้นหอม ต้นหอมทำให้อาหารแบบจืดขึ้นจมูกอะใส่กระเทียมด้วยเยอะด้วยข้าวผัดจานนี้นะคะ มีอะไรก็ใส่ไปค่ะ เป็นข้าวผัดจานเคลียร์ตู้เย็นพริกกับต้นหอมตีกันแบบแซ่บอร่อยค่ะ ขอบคุณมาดามวิงนะคะ ที่ช่วยแนะนำเพชรว่าผัดข้าวผัดต้องใส่อะไรบ้าง มาดามวิงบอกว่าให้ใส่น้ำมันหอยครึ่งช้อน แล้วก็ไม่ต้องใส่รสดี เพราะสมัยก่อนเพชรใส่รสดีเข้าไปไงรสชาติมันก็จะแปลกๆใส่ซอสพริกไปซองหนึ่งทำให้อาหารรสชาติดีขึ้นเลยค่ะ ใส่น้ำมันหอยหน่อยหนึ่งน้ำตาลหน่อยหนึ่งใส่พริกค่ะ หิวด้วยหิวด้วยแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ไข่แดงค่ะเพื่อนๆ ทำไมถึงหิว เพราะไปส่อง ไลฟ์สดไปแพ็คของไปแล้วก็ไปส่องอาหารบ้านเพื่อนๆ โอ้โห แต่ละคน แต่ละบ้านทำกับข้าวน่ากินมาก เวลาหิวข้าวไข่เจียวข้าวผัดแบบนี้ก็ผักแบบนี้ก็ สุดยอดค่ะ พริกแบบทำให้เจริญอาหารมาก อร่อย อร่อยจริง วันนี้เพชรไม่ได้แต่งหน้านี่นะ ลืมเลยอ่ะ ต้นหอมต้นเดียวแบบฉุนมาก อร่อยจริง อย่าให้เหลือ อร่อย ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชม ขอบคุณมาดามวิม ขอบคุณลาจู ที่ cook with me ขอบคุณมาดามวิมที่สอนเพชรทำนู่นทำนี่ แนะนำในการทำข้าวผัดครั้งนี้ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย ดาดา